สวัสดีเปื้อนๆ ต๋อนแมงงายครับผม ป่ะ วันนี้ครับ อยากกิ๋นข้าวผัดครับผม นี่ครับ จิ๊นควายเหลือนี่ครับ ย่างมาเรียบร้อย ใส่ตู้เย็นปุ๊บ เอามาซอยครับผม เครื่องมันก็มีครับ ต้นหอมนี่ครับ บะเขือส้ม พริกหนุ่ม คะน้า แล้วก็กระเทียม แล้วก็ไข่ครับ เปิ้นฮ้องอะหยังก็ข้าวผัดโบราณ ข้าวผัดรถไฟกะ มันรถไฟตังใดวะ <laughs> บ่ฮู้เนาะ เปิ้นฮ้องจะนั้นน่ะเนาะ ข้าวผัดเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ อี้มันได้กะ <laughs> ใส่น้ำมันหมูเข้าไปครับ แล้วก็นี่ครับ จ้งกระเทียมลงไป เจียวหื้อมันเริ่มหอมครับ แล้วก็ตอกไข่ลงไปครับ ไข่เป็ด ไข่เป็ดว่ะ ไข่ไก่ครับ <laughs> ไก่นี่จากดาวนาแม็กปู้นน่ะ ไปซื้อมาน่ะ <laughs> นี่ครับ คั่วไข่หื้อมันเริ่มได้ตี้แล้วครับทุกคน แล้วก็ตวยมาด้วยจิ๊นควายครับผม ย่างละไว้กิ๋นบ่เสี้ยงครับ เอามาใส่ข้าวผัดนี่ ไหนขอจิ้มมาลอ ลำบ่ลำบ่ลอ จิ๊นลอบ่ลำจะได้ไอ้ มันตึงลำจิ๊นเนี่ย นี่ครับ ข้าวก็เหลือในตู้เย็นเนี่ยครับ เอามาใส่เข้าไปครับผม กิ๋นแบบง่ายๆ ครับ ครัวเหลือแหมแล้วมื้อนี้ <laughs> ปรุงรสครับผม ผงปรุงรสใส่เข้าไปครับผม นี่น้ำมันงานะ ผมเพิ่มความหอมครับ ถ้าข้าวผัดได้น้ำมันงานี่มันตึงเน็ตเด้อ นี่ครับ ซีอิ๊วดำเล็กน้อย สีท่าจะบ่น้อยละ โจะโละไปหน้อยครับผม <laughs> ซอสปรุงรสใส่เข้าไปครับ ซวกพริกไทยแหมกำ แล้วก็แวดกระทะหนึ่งรอบด้วยน้ำป๋าครับ ยี่ห้อก็ได้ครับผม บ่ใจ้น้ำเกลือนะครับเปื้อนๆ <laughs> แล้วก็นี่ครับ ทำก๋านผัดผัดผัด คลุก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  กลนกลนกลนนะครับ คือข้าวเขาฮ้องว่าให้ข้าวมันเรียงเม็ดนั่นแน่ แล้วก็ซวกพริกไทยไปแหมรอบนึ่งครับ นี่คือหยังลืมครับผม <laughs> ใส่แล้วยังวะ <laughs> บ่ได้ใส่เตื้อก้า เลยใส่แหมรอบ บ่เป๋นหยังครับ ใส่ไปมันตึงลำครับผม กิ๋นคนเดียวแต่บ่ฮ้ายเนาะ <laughs> นี่ครับ ผัดเข้าไป ใส่บะเขือส้ม ใส่พริกหนุ่มเข้าไปครับ อัดซะ นี่คลุกคลุกผัดหื้อข้าวมันสุกเลยครับเปื้อนๆ น่ากิ๋นก็แค่นี้ก็กลิ่นหอมแล้วนะครับทุกคน ข้าวผัดแบบง่ายๆ ครับ เปิ้นฮ้องรถไฟ ผมฮ้องนี่ข้าวผัดรถจักร กี่บอก <laughs> นี่กระดกกระทะให้หน้อย กระดกกระทะให้หน้อย นี่ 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 หื้อข้าวมันกระจายครับ ผัดไปผัดมาติดกระทะเบ้ย <laughs> บ่ใจ้มืออาชีพนี่ว่า ผมมือสมัครเล่นครับผม <laughs> หมวกเยียะเป๋นนี่ก็เอาละกะเปื้อน นี่ครับ ใส่ต้นหอมลงไปครับ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับผม ข้าวผัดของเฮาครับ นี่ตักใส่จานเลยครับ นี่เหมือนภัตตาคารครับ ภัตตาคารอาหารบ้านต้ง <laughs> บ้านเวียงบ่ใจ้จะนี่นะ <laughs> ไอ้แต่บ้านนอกก็ผัดจะเนี่ย <laughs> นี่ครับผม ใส่ต้นหอมเข้าไปครับเนี่ย โอ้ ระดับภูธรมันตึงลำอยู่แล้วครับ อย่างพี่หม่อมถนัดแดกเปิ้นบอกกะเปิ้นชอบอาหารภูธรน่ะ ผมก็ชอบภูธรเหมือนกั๋นครับผม นี่ครับ กับหอม กับต้นหอมแล้วก็บะนาวครับ นี่น่ากิ๋นก็ครับ ข้าวผัดของผมใส่จิ๊นควาย โอ้โห มันลำตะจิ๊นควายเนี่ยเฮ้ย <laughs> ถ้าบ่มีจิ๊นมันจะลำเจ้าผมนี่ บีบมะนาวเข้าไปครับทุกคน หอมฉุยแล้ว นี่ตักขึ้นมาให้เพื่อนๆ ดูก่อนครับ ตักตะจิ๊นเด้ออ้ายเด้อ จิ๊นบะเขือส้มหอมนี่ พอนี่ครับ อื้อหื กำนี้จะไปมุ่มเข้าปากเดี๋ยวนะ บ่ใจ้หยัง มันฮ้อน <laughs> มาเด้อ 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 น้องโยเปิ้นบอกมาครับ มาครับ มาครับ เฮาก็ก๊อปปี้เปิ้นหน่อยครับ <laughs> นี่ จัดเข้าไปครับ ข้าวผัดครับ กิ๋นข้าวงายด้วยกั๋นครับ ข้าวผัดแบบง่ายๆ ครับ หม่ำเข้าไปครับ โอ้โห รสชาติเป๋นไงครับ เดี๋ยวก่อน บะเขือส้มมันฮ้อนเว้ย <laughs> นี่ครับ ต้องกับต้นหอมนี่นะ ข้าวผัดนะ มันถึงจะเปิงกั๋นครับ ถ้าบ่มีมันจะเปิงครับ มันจะฮู้สึกซ่าๆ เด้าๆ ลิ้นน้อย แดบๆ แดบๆ <laughs> อะไรวะ แดบๆ แดบๆ นั่นนะ <laughs> นี่ครับ จัดเข้าไปครับ รสชาติเหมาะขนาด ข้าวผัดมื้อเจ๊าของเฮาครับ กิ๋นแบบง่ายๆ ครับ อันนี้ครัวเหลือในตู้เย็นตึงนั้น บ่ได้ไปซื้อหยังสักอย่างอะ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ลงทุนสักบาท <laughs> ลำก่อเปื้อนๆ นี่ น่ากิ๋นนะครับ มื้อเจ๊าของผมครับ ข้าวผัดแบบง่ายๆ อร่อยล้ำลำ ลำแต๊หนา สวัสดีครับ